สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Bitcoin ในเดือนกันยายนนะกับหัวข้อ Bitcoin กันยาแดงเถือกหรือพุ่งทะยานนะครับถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับและก็อย่าลืมกดสมัครเป็นสมาชิกช่องเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆด้วยนะครับ ตามตารางที่โชว์อยู่นี้นั้นเนี่ยจะเห็นนะว่า Bitcoin ในช่วงต้นเดือน กันยายนก็ในช่วงเดือนกันยายนนั้นเนี่ยตามสถิติก็มักจะเป็นเดือนนะที่ให้ผลตอบแทนได้ไม่ค่อยดีนักนับในแง่ของสถิติแต่อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ว่าสถิตินั้นเนี่ย ไม่ใช่ทุกอย่างนะเพราะ กันยายนมักจะแดงนะไม่ได้หมายความว่ามันจะแดงเสมอไปนะปีที่แล้วเราเห็นกันนะว่าเดือนกันยายนนั้นเนี่ยก็คือเขียวได้เหมือนกันนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ตลาดปรับตัวขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งตอนนั้นนั้นเนี่ยก็น่าสนใจดีนะเพราะ โดยปกติแล้วเดือนกันยาก็มักจะแดง เราสามารถดูได้จากตารางนี้นะผมสังเกตเห็นแพทเทิร์นนะของตัว Bitcoin ว่ามักจะแดงในเดือนกันยายนติดต่อกันหลายปีนะครับไม่ว่าตั้งแต่ช่วงปี สองพัน สิบเจ็ด นะ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบสอง นะครับเรียกว่าจากปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเนี่ยก็แดงมาโดยตลอดนะแต่พอมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตัว Bitcoin ก็วิ่งกลับขึ้นไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะนี่แสดงให้เห็นนะว่าถึงแม้ Bitcoin มักจะร่วงในเดือนกันยายนแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ ก็เหมือนกับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะที่มักจะเป็นเดือนแห่งการ เติบโตนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นนะจริงๆแล้ว มีแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับที่เดือนกุมภาพันธ์เป็นสีแดงนะก็คือในช่วงปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสี่ และ สองพันยี่สิบ นะครับนอกนั้นเขียวหมดเลยนะ แต่นั่นก็ไม่หมายไม่ได้หมายความว่ากุมภาพันธ์ทุกปีจะเขียวเสมอไปนะครับเดือนกันยายนก็เช่นกันสิ่งที่เราเห็นคือ ช่วงเดือนสิงหาคมนะตามค่าเฉลี่ยสิงหาคมกับกันยายนมักจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นักนะครับ และถ้าเราดูผลตอบแทนเฉลี่ยนะของตัว Bitcoin ในเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยก็จะติดลบนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สถิตินี้ไม่ได้มีนัยสำคัญขนาดนั้นนะครับ เราไม่สามารถสรุปได้ว่าสิงหาคมทุกปี Bitcoin จะติดลบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าดูค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะหรือว่าค่า Standard Deviation นั้นเนี่ย เอ่ออยู่ที่บวกลบ ยี่สิบสามจุดสอง นะซึ่งค่อนข้างจะมีการกระจายตัวค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นมีความผันผวนอยู่เยอะนะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าในปี สองพัน สิบเอ็ด นะ Bitcoin นั้นเนี่ยร่วงไปถึง สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะในเดือนสิงหาคมนะครับ แต่ในขณะเดียวกันในอดีตก็มีหลายครั้งที่เดือนสิงหาคมก็ทำผลงานได้ดีนะแต่โดยเฉลี่ยแล้วสิงหาคมและกันยายนจะเป็นเดือนที่ Bitcoin ให้ผลตอบแทนติดลบนะครับและถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลนะตั้งแต่ อันนี้ก็คือดูย้อนดูข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ ตัวสิงหาคมจะติดลบด้วยค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะและมีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานประมาณ ยี่สิบสามจุดสอง นะครับแล้วก็เดือนกันยายนนั้นเนี่ยติดลบประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน สิบสองจุดสาม นะค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานค่อนข้างต่ำนะกว่าถ้าเทียบกับเดือนสิงหาคมนะครับ และถ้าเราดูเฉพาะปี สองพันสิบห้า นะถ้าเกิดผมเปลี่ยนนะจากปี สองพันสิบ นะครับลองมาดูตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมานั้นเนี่ยโดยตัดปี สองพันสิบเอ็ด ออกไปนะที่ Bitcoin ร่วงอย่างหนักนะครับเราจะเห็นว่าเดือนที่ให้ผลตอบแทนติดลบ นั้นเนี่ยมี แค่เดือนมกรานะครับกับเดือนกันยายนเท่านั้นนะแต่ดูดีๆจะเห็นว่ากันยายนนั้นเนี่ยก็ยังจะเป็นสีแดงอยู่นะครับไม่ว่า จะเปลี่ยนมาเป็นสองเอ่อไม่ว่าจะเป็นเราจะดูค่าเฉลี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก็ตามทีนะครับ และถ้าปรับมาเป็นปี สองพันสิบสาม นะ เดือนที่ให้ผลตอบแทนติดลบก็จะเป็นมิถุนาและกันยายนนะครับจะสังเกตเห็นว่ากันยายังติดลบอยู่นะครับ และถ้าเปลี่ยนมาดูปี สองพัน สิบเก้า นะครับ ก็จะเห็นนะว่าเดือนมิถุนายนนะครับสิงหาคมและกันยายนติดลบนะ และถ้าดูจากปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ยังจะเห็นว่าเดือนกันยายนยังติดลบอยู่นะแล้วก็มีเดือนอื่นๆนะติดลบอยู่ด้วยนะครับ แต่ไม่ว่าจะดูมุมไหนไม่ว่าจะดูจากช่วงเวลาไหนก็ตามเดือนกันยายนมักไม่ใช่เดือนที่ดีนะครับสำหรับตัว Bitcoin ก็จะติดลบอยู่ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อดีอยู่บ้างนะถ้าเราดูในช่วงเวลาที่ Bitcoin ให้ผลตอบแทนเป็นบวกในเดือนกันยายนจะเห็นว่ามีสี่ครั้งนะครับหนึ่งในนั้นคือปีที่แล้วนะครับและอีกสองครั้งนั้นเนี่ยก็คือปี สองพันสิบสอง นะและก็ปี สองพันสิบหก นะซึ่งก็เป็นปีที่ Bitcoin halving นะครับเช่นเดียวกับปีนี้ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เหมือนกันนะถึงแม้ว่าปี สองพันสิบสอง จะไม่ค่อยเหมือนกับสถานการณ์ปัจจุบันสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราดูที่ปี สองพันสิบหก นะครับ จะเห็นว่า เอ่อ Bitcoin นะปี สองพันสิบหก นะ Bitcoin ร่วงลงไปในเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เช่นเดียวกับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ Bitcoin ก็ร่วงลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ หลายคนนั้นเนี่ยจึงเอาปี สองพันสิบหก มาเทียบกับปีนี้นะครับ ก็เป็นไปได้นะว่า Bitcoin อาจจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับปี สองพันสิบหก ก็ได้นะครับคือ เขียวเกิดเขียวขึ้นนะในเดือนกันยายนนะครับเหมือนกับปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบหก นะครับ หนึ่งในปัจจัยที่น่าสนใจนะที่เราต้องพูดถึงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดู Ethereum นะผลตอบแทนรายเดือนของตัว Ethereum ตามตารางที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ Ethereum ในปี สองพันสิบหก เราจะเห็นนะว่า ค่อนข้างใกล้เคียงนะกับปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับ พูดง่ายๆคือปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยกำลังจะ เดินรอยตามนะปี สองพันสิบหก หรือเปล่านะ ก็คือในปี สองพันสิบหก Ethereum นั้นเนี่ยให้ผลตอบแทนนะเป็นบวกนะครับ ถ้าเกิดเราดู Ethereum เอ่อ โอเคนี้เปลี่ยนเป็นตัว Ethereum นะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะปี สองพันยี่สิบสี่ กับปี สองพันยี่สิบหก นะผลตอบแทน Ethereum เนี่ยค่อนข้างที่จะ เหมือนกันอยู่เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่ามกราคมจนถึงมีนาคมนั้นเนี่ยเขียวนะแล้วก็ปี สองพันสิบหก Ethereum เขียวมกราคม กุมภาพันธ์และก็มีนาคมนะเขียวนะแล้วก็แดงในช่วงเมษาเหมือนกันนะครับเขียวในเรื่องในเดือนพฤษภานะครับ แล้วก็มิถุนาถึงสิงหาคมแดงนะ September นะครับในเดือนสองในปี สองพันสิบหกกันเนี่ย Ethereum เขียวนะ September ปีนี้ต้องมาดูกันนะว่า Ethereum จะเขียวหรือเปล่านะครับ เป็นไปได้ว่าเราอาจจะเห็นแบบเดียวกันเกิดขึ้นอีกนะแต่นั่นก็ไม่ได้การันตีนะว่า Ethereum จะต้องเขียวในเดือนกันยายน และก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ร่วงลงเช่นกันนะในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับแต่มันเป็นสัญญาณบวก ที่อาจบ่งว่า Bitcoin อาจจะเขียวในเดือนกันยายนนี้ก็ได้นะเพราะโดยปกติแล้วนั้นเนี่ยถ้า Bitcoin เขียว Ethereum ก็มักจะเขียวตามนะถ้า Bitcoin แดง Ethereum ก็มักจะแดงตามนะครับ หนึ่งในวิธีที่เราจะเห็นภาพได้ชัดก็คือเราดู correlation coefficient matrix นะหรือว่าความสัมพันธ์กันนะครับ ระหว่างตัว Bitcoin และก็ตัวเหรียญอื่นๆนะ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่าในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมานะถ้าเกิดเราดูความสัมพันธ์ระหว่างตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum นะอยู่ในระดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะค่าที่เข้าเข้าใกล้หนึ่งนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นนะว่า จะวิ่งไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วถ้าเกิดเราดูในช่วง สามร้อยหกสิบห้า วันหรือว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของ Bitcoin และ Ethereum อยู่ที่ ศูนย์จุด เก้าหก เกือบเข้าใกล้หนึ่งเลยทีเดียวนะครับดังนั้นมีความสัมพันธ์ที่ไปในทิศทางเดียวกัน เกือบจะไปในทิศทางเดียวกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะระหว่างตัว Bitcoin และก็ตัว Ethereum นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้า Ethereum ขึ้นในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ก็มีโอกาสสูงนะที่ Bitcoin ก็จะพุ่งขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ นี่เป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่สนับสนุนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถิติก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับอย่างไรอย่างที่เราเห็นกันไปแล้วเมื่อปีที่แล้วมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดทุกอย่างนะเราไม่สามารถสรุปได้ว่า Bitcoin นั้นเนี่ยจะเขียวในเดือน กันยายนเพียงเพราะมันเคยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง และปี สองพันสิบหก ที่เป็นปี halving เหมือนกันหรือเอ่อ เราต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้อีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมเองก็พูดถึงบ่อยๆนะครับในการเปรียบเทียบนะ cycle นี้นั่นเนี่ยกับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งก็เป็นปีที่เฟดมีการปรับลดดอกเบี้ยนะถ้าเราดูในกราฟอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบเก้า เอ่อเป็นปีที่เฟดเปลี่ยนทิศทางนโยบายการเงินนะและถ้าเราดู Bitcoin ในปี สองพันสิบเก้า จะเห็นเดือนกันยายนนั้นเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ก็คือตรงนี้นะสีแดงติดลบประมาณสัก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งสิ่งนี้น่าสนใจคือเมื่อ Bitcoin แดงในเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า แต่ Ethereum นะถ้าไปดูแล้วเนี่ยกลับเขียวนะในช่วงปี สองพัน สิบเก้า นะครับในปี สองพันสิบเก้า เดือน September Ethereum เขียวบวกขึ้นมาประมาณ สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและในเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า นี้เองเป็นจุดต่ำที่สุดนะถ้าเกิดเราเทียบ Ethereum ในมูลค่าของตัว Bitcoin และเป็นจุดสูงสุดของตัว Bitcoin Dominance นะครับซึ่งตอนนั้นนั้นเนี่ย Bitcoin Dominance พุ่งขึ้นนะหลังจากที่คู่เทรด Bitcoin และ Altcoin อื่นร่วงลงอย่างหนักหลังจากการปรับลดดอกเบี้ยนะครับ และหลังจากที่นโยบาย คิว ที สิ้นสุดลงนะต่อซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เรายังไม่เห็นเฟดนะปรับลดปรับลด อัตราดอกเบี้ยนะถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มสูงที่เฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะแล้วเราและเรายังไม่เห็นเฟดนะเปลี่ยน จากนโยบาย คิว ที นะมาเป็น คิว อี ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นนะว่าในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่คือจุดที่ Bitcoin Dominance พุ่งสูงขึ้นนะในเดือนกันในช่วงประมาณ กันยายนปี สองพันสิบเก้า นะถ้าเราดูกราฟรายสัปดาห์นะจะเห็นได้ชัดเลยว่าจุดต่ำสุดของราคา Bitcoin คือจุดที่ Bitcoin Dominance พุ่งสูงขึ้นนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้แสดงกราฟ Bitcoin Dominance ในในวิดีโอนี้แต่ถ้าใครติดตามช่องมาช่องนี้มาโดยตลอดนั้นเนี่ยจะรู้ว่าเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า คือช่วงที่ Bitcoin Dominance พุ่งสูงขึ้นสูงสุดหลังจาก ตลาดกระทิงที่เกิดขึ้นในช่วงที่เฟดมีการทำ คิว ที ของ Bitcoin ในตอนนั้นนะในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ และหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ช่วงที่เฟดปรับลดดอกเบี้ยนะจะเห็นเส้นสีน้ำเงินนะก็คือ Fund Fed Rate นะครับย่อตัวต่ำลง ก็จะเริ่มขึ้นนะในช่วงประมาณเดือน ตุลานะเดือนกรกฎาคม เราจะเห็นได้ว่า Bitcoin Dominance พุ่งสูงขึ้นในช่วงเดือน ประมาณกันยายนนั้นหนึ่ง เดือนครึ่งหลังจากที่เฟดมีการปรับลดดอกเบี้ยนะ Bitcoin เขียวในช่วงเดือนกันยายนปี สองพัน สิบหก นะแต่แดงนะในช่วงกันยายนปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วปัจจัยอะไรนะที่เราจะต้องพิจารณาด้วยนะ สิ่งที่ผมอยากให้จับตามองอีกอย่างหนึ่งก็คือ bond yield สองปีและสิบปีของสหรัฐอเมริกานะครับ ใกล้ที่จะ uninvert แล้วนะ yield สองปีอยู่ที่ สามจุดสองเก้า ส่วน yield สิบปีอยู่ที่ สามจุดเก้าเจ็ด นะซึ่งใกล้เคียงกันมากๆนะมีโอกาสที่ yield curve โดยเฉพาะสองปีกับสิบปีซึ่งเป็น yield curve ที่นักลงทุนนิยมใช้ดูกันมากที่สุดจะกลับมาเป็น uninvert ในเดือนกันยายนนี้นะซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตลาดได้นะถ้าเราซูมอินเข้าไปนั้นเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนจะ เป็นบวกแล้วนะติดติดบวกแล้วนะครับสำหรับตัว curve ระหว่างตัวสองปีกับสิบปีนะครับ เลขสิ่งหนึ่งที่อยากให้จับตามองนะก็คือในเรื่องของ ตัว altcoin Bitcoin pair นะครับหรือว่าคู่เทรด Bitcoin กับ altcoin ทั้งหมดนะตลาด altcoin ทั้งหมดนั่นเองนะครับถ้าเราดูจากรอบที่แล้วจะเห็นว่า altcoin Bitcoin pair นั้นเนี่ย pair นั้นเนี่ย break down หรือหลุดแนวรับ ประมาณช่วงนี้นะประมาณสักหนึ่งเดือนนะก่อนที่เฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ ซึ่งก็คือประมาณช่วงเดือนเอ่อ ประมาณช่วงเดือน มิถุนายนนะครับ หนึ่งเดือนก่อนที่เฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมนะและหลังจากนั้น altcoin pair ก็ร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาคอยเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะร่วงลงอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงประมาณสักช่วงเดือน จุดต่ำสุดประมาณเดือนสิงหาคมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราเห็นนะว่า เอาคอย Bitcoin pair เริ่มปิดต่ำกว่าแนว รับตรงนี้แล้วนะและบังเอิญว่าเฟดก็มีแนวโน้มที่จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยในอีกไม่นานนี้ด้วยนะดังนั้นแทนที่เราจะโฟกัสที่เดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า เราควร ดูที่เดือน ที่เฟดปรับลดดอกเบี้ยในปี สองพันสิบเก้า มากกว่าซึ่งก็คือเดือน ตุลาเดือนกรกฎาคมนะครับ Bitcoin ทำอะไรในเดือนที่เฟดมีการปรับลดดอกเบี้ยนะ เฟดปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมนะครับก็คือประมาณช่วงนี้นะกรกฎาคมนะครับ ในช่วงนั้นนั้นเนี่ย Bitcoin ติดลบนะประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงเดือนนี้ติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งใกล้เคียงกับผลตอบแทนเฉลี่ยของ Bitcoin ในเดือนกันยายนนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับถ้าเกิดเราดูผลตอบแทนของตัว Bitcoin นะครับนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วเนี่ย ติดลบอยู่ประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับกับ ตัว Bitcoin ที่ย่อตัวต่ำลงมาในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นถ้า Bitcoin ร่วง หกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนี้นะเดือน กรกฎาคมนี้นั่นเนี่ย Bitcoin จะไปอยู่ที่ระดับประมาณสัก ห้าหมื่น นะ ห้าหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งเป็นระดับที่เราเคยเห็นกันมาแล้วในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ถ้าดูจากเดือนที่เอาคอยแพร่ร่วงลงอย่างหนักในปี สองพัน สิบเก้า นั้นเนี่ยก็คือในช่วงเดือน ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ Bitcoin ร่วงลงประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า เอาคอยเนี่ยร่วงลงหนักกว่านะครับ คือหลังจากตลาดขาลงเรามักจะเห็นการพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับตัว Bitcoin Halving โดยปกตินะครับโดยปกตินะครับและกลับมาและการกลับมาของ คิว อี ในที่ในที่สุดนะ แต่ณจุดหนึ่งตลาดเริ่มตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่เฟดจะเปลี่ยนทิศทางนโยบายการเงินเพราะ อัตราการว่างงานก็ดูไม่ดีนะครับและเมื่อไหร่ที่ คิว อี จะกลับมานะครับ หลังจากนั้น Bitcoin ก็จะค่อยๆ ปรับตัวลงนะและรอคอยการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดแต่ถ้าเฟดไม่ยอมปรับลดดอกเบี้ยสักทีนั้นเนี่ยเราจะเห็น เราจะเห็นกรณีที่เป็น hard landing นะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วง เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะก็คือช่วงที่เกิดโควิดในช่วงนั้นนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะตอนนี้ตัว yield curve นะครับก็ ดูภาพใหญ่นะตัว yield curve นั้นเนี่ยก็ใกล้ที่จะเป็น inward yield curve แล้วนะ แต่ yield curve สามเดือนนะถ้าเกิดเราดูสามเดือนนะครับ และสิบปีนั้นเนี่ยยังห่างไกลจาก invert อยู่นะโดย space ของ yield curve อยู่ที่ ประมาณสัก สามสิบห้า basis point ซึ่งห่างไกลจากศูนย์นะครับแต่ มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะถ้าดูจากในอดีตนั้นเนี่ยเคยอยู่ที่ระดับประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งนะ ประมาณสักระดับลบหนึ่งร้อย basis point นะครับ ในเดือนธันวาคมและในเดือนถัดมาเนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะเป็น uninvert yield curve ได้ทันทีเลยเหมือนกันนะ ก็อยากจะมาแชร์มุมมองนะของผมในในวิดีโอนี้นะเพราะผมทำวิดีโอแบบนี้อยู่ประจำนะและรู้สึกว่า ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดนะในเรื่องของสถิติ จนเกินไปนะเพราะยังมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เหมือนกันนะครับ เดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนนั้นเนี่ยมักไม่ใช่เดือนที่ดีนะสำหรับตัว Bitcoin และเรา ก็เห็นแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับถึงแม้ว่าบางปี Bitcoin จะเขียวในเดือนกันยายนแต่ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นสีแดงนะครับในทางกลับกันเดือนกุมภาพันธ์เองเหมือนกันนะครับก็มักจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับ Bitcoin เว้นแต่ว่าเป็นปีที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนั้นเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งผมเองก็เชื่อว่าสถิติเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งที่เรานะต้องนำมาพิจารณาร่วมกับปัจจัยอื่นๆและ จริงๆแล้วมันมีหลักฐานทั้งสองทางนะที่จะมาสนับสนุนนะว่าเดือนกันยายนจะวิ่งขึ้นหรือย่อตัวต่ำลงนะครับ ถ้าเราดู Bitcoin ในช่วงสามปีที่ผ่านมาที่เป็นปี Halving ปี สองพันสิบสอง เอ่อ เขียวนะครับในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันสิบหก ก็เขียวเช่นกันนะแต่ในปี สองพันสิบเก้า เป็นปีที่ fed นั้นเนี่ยมีการปรับลดดอกเบี้ยเราจะเห็นว่า Bitcoin นะครับแดงนะในช่วงปีนี้ นะครับก็เป็นปัจจัยหลายๆอย่างนะที่เอามารวมกันนะปีนี้ค่อนข้างที่จะ ผสมผสานกันนะเป็นปีที่ fed อาจจะมีการลดดอกเบี้ยด้วยและก็เป็นปี halving ด้วยนะครับก็ต้อง จับตาดูข้อมูลตรงนี้กันต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆ ฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับและก็จะเอาข้อมูล แมคโครและก็ข้อมูลคริปโตต่างๆมามอนิเตอร์อัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ